บทที่ 19 ขากรรไกรของนรก ในคืนต่อมาพระองค์และดิฉันเดินเข้าไปสู่ขากรรไกรของนรก พระเยซูพูดว่า ลูกเอ๋ย เราได้ให้เจ้าเห็นนรกเกือบทั้งหมดแล้ว และสิ่งที่เราได้เปิดเผยให้เจ้าเห็นนั้น เราต้องการให้เจ้าไปประกาศให้โลกได้รับรู้ บอกทุกๆคนว่านรกนั้นมีจริง และสิ่งที่เจ้าบันทึกนี้เป็นเรื่องจริง เราเดินไปได้ระยะหนึ่งก็มาหยุดอยู่บนเนินเขาลูกหนึ่ง สามารถมองเห็นหุบเขาที่ไม่ใหญ่มากนัก และตรงหุบเขาเห็นไกลจนสุดลูกหูลูกตาคือจิตของมนุษย์มากมาย เรียงกองกันอยู่ตลอดแนวของภูเขา ดิฉันได้ยินเสียงร้องของพวกเขา เสียงร้องนั้นดังไปทั่วหุบเขา พระเยซูพูดกับดิฉันว่า ลูกเอ๋ย ที่นี่คือขากรรไกรของนรก ทุกๆครั้งที่ปากของนรกนี้เปิดขึ้น เจ้าจะได้ยินเสียงร้องอันดังนี้ จิตของมนุษย์เหล่านี้พยายามที่จะหนีออกไปจากหุบเขานี้ แต่ไม่สามารถทำได้ เพราะว่าพวกเขาถูกฝังไว้ที่ผนังของนรก ขณะที่พระเยซูกำลังพูด ดิฉันเห็นเงา ร่างเงาดำมากมายร่วงผ่านลงไป และตกลงไปที่ตีนเขาเสียงดังตุ๊บๆ พวกมารปีศาจกำลังฉุดลากจิตของมนุษย์ด้วยโซ่ตรวนขนาดใหญ่ พระเยซูคริสต์พูดว่าจิตที่ตกลงคือเหล่าจิตของมนุษย์ที่เพิ่งตายจากโลกและมาถึงนรกแห่งนี้ และจะเป็นอย่างนี้ตลอดทั้งวันทั้งคืน ทันใดนั้นบรรยากาศรอบบริเวณที่ดิฉันยืนอยู่เงียบสงัดผิดปกติ พระเยซูพูดว่า ลูกเอ๋ย เรารักเจ้าและเราต้องการให้เจ้าไปประกาศให้มนุษย์ทุกคนบนโลกให้รับรู้เกี่ยวกับนรกนี้ ดิฉันจ้องลึกลงไปที่ขากรรไกรของนรก ผ่านตามรูช่องผนังด้านข้างของขากรรไกร ดิฉันได้ยินเสียงร้องที่เจ็บปวดและทุกข์ทรมานดังขึ้นมาจากบริเวณนั้น ดิฉันถามตัวเองว่าเมื่อไหร่จะจบลงเสียที มันคงเป็นการดีที่จะได้หยุดพักจากเรื่องเหล่านี้เสียที และทันใดนั้น ดิฉันรู้สึกโดดเดี่ยวขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก และมีความรู้สึกว่าพระองค์ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว ดิฉันรู้สึกสลดใจมาก และหันไปหาพระองค์ แต่ก็ไม่เห็นพระองค์ ดิฉันร้องด้วยความกลัวว่า โอ้ไม่อยากเป็นอย่างนี้อีกเลย พระองค์เจ้าองค์อยู่ที่ไหน สิ่งที่คุณจะอ่านต่อไปนี้จะทำให้คุณเกิดความหวาดกลัว และมากพอที่จะทำให้คุณกลับใจและเชื่อในพระองค์ ดิฉันอธิษฐานขอให้คุณกลับใจจากความผิดบาปของคุณ เพื่อว่าคุณจะไม่ต้องตกลงไปในที่ที่น่ากลัวแห่งนั้น ดิฉันอธิษฐานขอให้คุณเชื่อดิฉัน เพราะดิฉันไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้นกับใครเลย ดิฉันรักพวกคุณและหวังว่าพวกคุณจะตื่นตัวก่อนที่มันจะสายเกินไป ถ้าหากคุณเป็นคริสเตียนแล้วและกำลังอ่านเรื่องนี้อยู่ จงมั่นใจในความรอดของคุณ จงพร้อมอยู่เสมอที่จะพบกับองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกๆเวลา และบางครั้งคุณไม่มีโอกาสที่จะกลับใจ จงให้แสงสว่างของคุณลุกโชติช่วง และมีน้ำมันเต็มอยู่ในตะเกียงของคุณเสมอ จงเตรียมพร้อม เพราะคุณไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเมื่อไหร่ที่พระเยซูคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมา ถ้าหากคุณยังไม่กลับใจและบังเกิดใหม่ โปรดอ่านพระคัมภีร์ในกิตติคุณยอห์นบทที่ 3 ข้อที่ 16 ถึง 19 และร้องขอต่อองค์พระเยซูคริสต์ พระองค์จะช่วยให้คุณพ้นจากที่แห่งการทรมานนี้ ในขณะที่ดิฉันร้องหาพระเยซู ดิฉันได้เริ่มวิ่งลงภูเขาเพื่อตามหาพระองค์ แต่ดิฉันต้องหยุดวิ่ง เมื่อมีปีศาจยักษ์ใหญ่ตัวหนึ่งพร้อมโซ่ตรวนมายืนขวางดิฉัน มันหัวเราะและพูดว่า หญิงเอ๋ย เจ้าไม่ต้องวิ่งอีกต่อไป พระเยซูไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อที่จะช่วยเจ้าได้ เจ้าต้องอยู่ในนรกแห่งนี้ตลอดไป ไม่นะ ปล่อยฉันไป ดิฉันร้อง และพยายามดิ้นรนต่อสู้กับมันด้วยสุดกำลัง แต่ก็ยังถูกเจ้ามารปีศาจจับมัดด้วยโซ่ตรวนและเหวี่ยงดิฉันลงไปที่พื้น จากนั้นมีเมือกที่ส่งกลิ่นเหม็นมากจนแทบอาเจียน มาห่อหุ้มทั่วร่างกายดิฉัน ดิฉันไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับดิฉันต่อจากนี้ไป จากนั้นดิฉันก็รู้สึกว่าเนื้อและผิวหนังที่หุ้มกระดูกเริ่มหลุดออกจนเห็นกระดูก ดิฉันร้องด้วยความหวาดกลัวและเจ็บปวดอย่างน่าสังเวช โอ้พระเยซู ดิฉันเรียกหาพระองค์ พระองค์อยู่ที่ไหน ดิฉันมองดูร่างกายของตัวเอง และพบว่าเนื้อหนังของดิฉันเริ่มเป็นรู ผิวหนังของดิฉันเปลี่ยนเป็นสีเทา และเริ่มหลุดร่วงออกจากร่างกาย มีรูอยู่ที่สีข้าง ขาทั้งสองข้าง ที่แขนและมือทั้งสองข้าง ดิฉันร้องด้วยความเจ็บปวดและพูดกับตัวเองว่า ไม่ ไม่ ฉันไม่อยากอยู่ที่นรกตลอดไป ดิฉันรู้สึกว่ามีตัวหนอนกำลังไต่ไปมาในตัวของดิฉัน และพบว่าโครงกระดูกทั่วร่างกายของดิฉันนั้นเต็มไปด้วยหนอน แม้บางครั้งจะมองไม่เห็นตัวหนอนนั้น แต่ก็ยังรู้สึกได้ว่ามันเลื้อยอยู่ข้างในตัว แม้พยายามจะดึงมันออกจากตัว แต่มันก็ทวีคูณมากยิ่งขึ้น และโครงกระดูกก็เริ่มผุกร่อนลงไปเรื่อยๆ ดิฉันสามารถรับรู้ได้ทุกสิ่ง และจดจำทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลก ดิฉันยังรับรู้สัมผัส ยังมองเห็น ยังได้กลิ่น ยังได้ยิน และยังรับรู้รสชาติของการทรมานของนรก ดิฉันสามารถมองเห็นภายในตัวเอง ซึ่งเป็นเพียงโครงกระดูกที่สกปรกเท่านั้น และยังรู้สึกทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ดิฉันเห็นคนอื่นๆที่เป็นเหมือนดิฉัน และเห็นจิตอยู่มากมายล้อมรอบเต็มไปหมด ดิฉันได้แต่ร้องด้วยความเจ็บปวด โอ้พระเยซูโปรดช่วยลูกด้วย ในเวลานั้นดิฉันรู้สึกอยากตาย แต่ไม่สามารถตายได้ ดิฉันรู้สึกว่ามีไฟลุกลามขึ้นมาที่ขาทั้งสองข้าง ดิฉันร้องตะโกน พระเยซูอยู่ที่ไหน ดิฉันร้องและดิ้นทุรนทุรายไปตามพื้น พร้อมกับคนอื่นๆ เรานอนกองอยู่ที่ขากรรไกรของนรกเหมือนกองขยะที่ถูกทิ้งไว้ ความรู้สึกเจ็บปวดทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ครอบงำจิตของเราทุกคน ดิฉันยังคงร้องหาพระองค์ พระเยซูเจ้าคะ พระองค์อยู่ที่ไหน พระองค์อยู่ที่ไหน ดิฉันอดสงสัยไม่ได้ว่า สิ่งนี้เป็นเพียงความฝันหรือเปล่า เดี๋ยวฉันจะตื่นใช่ไหม ฉันอยู่ในนรกจริงหรือเปล่า ฉันได้ทำผิดบาปอันใหญ่หลวงต่อพระเจ้า และความรอดไม่ได้เป็นของฉันแล้วหรือ เกิดอะไรขึ้น ฉันทำผิดบาปต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือ ดิฉันยังจำข้อพระคัมภีร์ที่เคยเรียนรู้ ดิฉันรู้ว่าครอบครัวของดิฉันอยู่ที่ใดสักแห่งหนึ่ง เหนือขึ้นไป ด้วยความหวาดกลัว ดิฉันตระหนักดีว่าตัวเองตอนนี้อยู่ในนรก และมีสภาพเหมือนกับคนอื่นๆที่ดิฉันเห็นและพูดถึง มันรู้สึกแปลกมากที่ดิฉันสามารถมองทะลุร่างกายของตัวเองได้ ตัวหนอนเริ่มไต่ตามตัว ทำให้ดิฉันร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดและกลัว จากนั้นมารปีศาจตัวหนึ่งพูดกับดิฉันว่า พระเยซูของเจ้าทิ้งเจ้าไปแล้วไม่ใช่หรือ และตอนนี้เจ้าเป็นสมบัติของมารซาตานแล้ว พร้อมกับหัวเราะเยาะ และจับร่างกระดูกของดิฉันขึ้นมา แล้ววางลงบนสิ่งหนึ่ง ไม่ช้าก็พบว่าดิฉันอยู่บนหลังของสัตว์ตัวหนึ่ง เจ้าสัตว์ตัวนี้มีสภาพเหมือนดิฉัน คือมีแต่โครงร่างของกระดูกที่ผุพังสกปรกโสโครก และเหม็นเน่าอย่างกับซากศพ มันพาดิฉันขึ้นไปบนแนวทางเดินที่อยู่สูงมาก และดิฉันได้แต่ครุ่นคิดว่า โอ้พระองค์อยู่ที่ไหน ขณะที่สัตว์นั้นพาดิฉันขึ้นไป มีจิตมากมายร้องขอความช่วยเหลือ ดิฉันได้ยินเสียงดังที่เกิดจากการขยับปักขากรรไกรของนรก และเห็นจิตใหม่มากมาย ตกลงผ่านดิฉันไป มือทั้งสองข้างของดิฉันถูกมัดไขว้หลังไว้ ความเจ็บปวดทุกข์ทรมานนั้นมาอย่างไม่ต่อเนื่อง มันมาในทันทีทันใด แล้วก็ไปในทันทีทันใดเหมือนกัน ดิฉันร้องด้วยความเจ็บปวดทุกครั้งที่ความปวดร้าวทรมานเกิดขึ้น และต้องรอคอยด้วยความหวาดผวา หวาดกลัว เมื่อความเจ็บปวดนั้นบรรเทาลง ดิฉันคิดและรำพึงในใจว่าจะออกไปจากที่นี่ได้อย่างไร ข้างหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเองอีก หรือนี่จะเป็นจุดจบของดิฉัน ฉันได้ทำผิดบาปอะไรจึงต้องตกลงมาอยู่ในนรกแห่งนี้ และร้องด้วยความเจ็บปวดว่า โอ้พระเยซูพระองค์อยู่ที่ไหน ดิฉันร้องแต่ไม่มีน้ำตา ได้แต่สึกสะอื้นจนตัวสั่น เจ้าสัตว์ตัวนั้นพาดิฉันมาหยุดอยู่ตรงหน้าสิ่งหนึ่ง ดิฉันมองขึ้นไปเห็นห้องห้องหนึ่งตกแต่งและประดับประดาไปด้วยเพชรพลอยอย่างหรูหรา ตรงกลางห้องมีหญิงสาวคนหนึ่งแต่งกายด้วยเสื้อผ้า พร้อมด้วยเครื่องประดับอย่างพระราชินี ในใจที่สิ้นหวังของดิฉันรู้สึกประหลาดใจว่าสิ่งนี้หมายถึงอะไร ดิฉันพูดกับหญิงสาวคนนั้นว่า คุณคะช่วยกรุณาดิฉันด้วย เธอเดินเข้ามาใกล้และถ่มน้ำลายใส่หน้าที่มีแต่โครง จากนั้นเธอก็เริ่มสาปแช่งและพูดหยาบคายใส่ดิฉัน โอ้พระองค์เจ้าคะจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ ดิฉันร้องออกมา แล้วเธอก็หัวเราะเยาะอย่างชั่วร้าย ทันใดนั้นต่อหน้าต่อตา หญิงคนนั้นก็เปลี่ยนร่างของเธอเป็นผู้ชาย เป็นแมว เป็นม้า เป็นงู เป็นหนู และเป็นเด็กหนุ่ม เธอสามารถแปลงเป็นอะไรก็ได้ที่เธอปรารถนา เธอมีอำนาจชั่วร้ายมากมาย ด้านบนของห้องมีคำว่า ราชินีของมารซาตานกำกับไว้ เจ้าสัตว์นั้นพาเดินต่อไปราวกับเป็นหลายชั่วโมง แล้วมันก็หยุดเดินและสะบัดดิฉันตกลงไปที่พื้น เมื่อดิฉันมองขึ้นมา ก็เห็นกองทหารม้ากำลังขี่ตรงมาหาดิฉัน ในขณะที่ม้าวิ่งผ่านไป ดิฉันต้องหลบลงไปข้างทาง กองทหารม้านี้คือโครงกระดูกที่เป็นสีเทาดำของความตายเช่นกัน หลังจากกองทหารม้าผ่านไปแล้ว ดิฉันถูกจับขึ้นมาและถูกขังไว้ในห้องคุมขังแห่งหนึ่ง เมื่อมองไปรอบๆห้องขัง ดิฉันเริ่มร้องไห้ด้วยความกลัว และได้อธิษฐานแต่ไร้ความหวัง ดิฉันร้องและสำนึกผิดต่อความบาปเป็นพันๆครั้ง แน่นอนดิฉันคิดถึงหลายสิ่งหลายอย่างที่ตัวเองน่าจะทำเพื่อนำคนอื่นๆให้มารู้จักกับองค์พระคริสต์ หรือช่วยเหลือคนบางคนในยามที่พวกเขาต้องการ ดิฉันได้สำนึกถึงสิ่งที่ดิฉันได้ทำไป และในสิ่งที่ดิฉันสมควรทำแต่ไม่ได้ทำ ดิฉันร้องเรียกหาองค์พระเยซูคริสต์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อขอให้พระองค์มาช่วย แต่ดิฉันก็ไม่เห็นหรือรู้สึกการสัมผัสใดๆจากพระองค์ ดิฉันรู้สึกว่ากำลังตกอยู่ในนรกเหมือนคนอื่นๆที่ดิฉันได้เห็น ดิฉันล้มลงไปที่พื้น และร้องด้วยความเจ็บปวดและทรมาน รู้สึกว่าตัวเองคงต้องอยู่ในนรกนี้ตลอดไป หลายชั่วโมงผ่านไปและบ่อยครั้งที่ได้ยินเสียงร้องโหยหวนของจิตอื่นๆที่ตกลงมาอยู่ที่นรกแห่งนี้ พระเยซูเจ้าคะพระองค์อยู่ที่ไหน ดิฉันยังคงร้องเรียกแต่ไม่มีคำตอบใดๆ ตัวหนอนเริ่มไต่ตามร่างโครงกระดูก รู้สึกได้เลยว่า พวกมันอยู่ในตัวของดิฉัน ความตายอยู่ทุกหนทุกแห่ง ดิฉันไม่มีเนื้อหนัง ไม่มีอวัยวะภายใน ไม่มีเลือด ไม่มีร่างกาย และไม่มีความหวัง ดิฉันยังคงนั่งดึงตัวหนอนออกจากร่างที่เป็นโครงกระดูกของดิฉัน ดิฉันรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นและอยากตาย แต่ก็ไม่สามารถฆ่าตัวตายได้ เพราะจิตของเราจะมีชีวิตตลอดไป ดิฉันเริ่มร้องเพลงเกี่ยวกับชีวิตและฤทธิอำนาจของเลือดพระเยซูคริสต์ ซึ่งสามารถปลดปล่อยความบาปของมนุษย์ทุกคน เมื่อดิฉันร้องเพลง มารปีศาจก็มาพร้อมกับหอกปลายแหลมและตะโกนใส่ดิฉันว่า หยุดร้องนะ แล้วทิ่มแทงดิฉันด้วยหอกปลายแหลมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดิฉันรู้สึกร้อนเป็นไฟภายในร่างโครงกระดูกขณะที่หอกปลายแหลมทิ่มลงไป พวกมันเริ่มสวดมนต์ว่าที่นรกนี้ ซาตานเป็นพระเจ้า พวกเราเกลียดพระเยซู และทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับพระเยซู เมื่อดิฉันไม่ยอมหยุดร้องเพลง พวกมันฉุดดิฉันออกมาจากห้องคุมขัง และลากดิฉันมาที่บริเวณกว้างและพูดว่า ถ้าเจ้ายังไม่หยุดร้องความทรมานของเจ้าจะมากยิ่งกว่าเดิม ดิฉันจึงหยุดร้อง และอีกนานกว่าพวกมันจะจับดิฉันกลับเข้าไปในห้องขังเหมือนเดิม ดิฉันจำข้อพระคัมภีร์เรื่องทูตสวรรค์ที่ร่วงลงมาจากสวรรค์และถูกจองจำด้วยโซ่ตรวนจนถึงวันแห่งการพิพากษา ดิฉันจึงคิดสงสัยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับดิฉันเป็นการพิพากษาหรือ ดิฉันร้องขอพระองค์ว่าพระเยซูเจ้าข้า โปรดช่วยมนุษย์บนโลกให้พ้นจากนรกแห่งนี้ด้วย เตือนพวกเขาก่อนที่มันจะสายเกินไป ข้อพระคัมภีร์มากมายผุดขึ้นในความคิดของดิฉัน แต่ดิฉันกลัวพวกมารปีศาจจนไม่กล้าที่จะพูดออกมา เสียงร้องครวญครางดังไปทั่วบรรยากาศอันสกปรกนี้ มีหนูตัวหนึ่งวิ่งมาใกล้ ดิฉันจึงเตะมันให้ออกห่าง ดิฉันคิดถึงสามีและลูกๆ ดิฉันร้องต่อพระองค์ว่า โอ้พระเจ้า ขอได้โปรดอย่าให้ครอบครัวของดิฉันตกลงมาที่นี่ เพราะดิฉันรู้และแน่ใจว่าตัวเองอยู่ในนรกแล้ว ดิฉันคิดว่า พระเจ้าไม่สามารถได้ยินเสียงร่ำร้องของดิฉัน หูขององค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ ไม่ได้เปิดไว้เพื่อฟังเสียงร้องที่มาจากนรก ขอเพียงมีใครสักคนที่จะรับฟัง